เกิดมาทำไม พ่อถามไว้เมื่อวัยเด็ก ตอนยังเล็กฉันตอบไปให้พ่อขำ ลูกเกิดมาเพื่อเลี้ยงวัวให้ตัวดำ ฉันยังจำคำถามนี้มิมีลืม ฉันเดินทางหาคำตอบรอบโลกเบี้ยว เคยหลงเลี้ยวเดินหลงทางห่างมรรคผล ทวนคำถามตามคำตอบออกตัวตน เลิกเล่นกลดึงลงหลุมสุมไฟฟอน เมื่อเติบใหญ่ได้คิดขบประสบการณ์ พบอาจารย์อ่านหนังสือสื่อเทศสอน เกิดมาเพื่อพบสิ่งดีที่สุดพร พบคำสอนธรรมพุทธประดับปัญญา ฉันเกิดมาทำไมได้คำตอบ น้อมกราบขอบพระคุณท่านพุทธทาสสอน เกิดมามุ่งทำประโยชน์โชติกร เพื่อถอดถอนความยึดถือ คือดับทุกข์เพื่อสุขเย็น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในคำถามที่ผมว่านะ ทุกคนน่าจะเคยถามตัวเองแหละ อย่างน้อยก็สักครั้งในชีวิต
คำถามอะไรเหรอคะ
คำถามที่ว่า เราเกิดมาทำไม นี่แหละครับ เรียบง่ายมากแต่โอ้โหส่งพลังสุดๆ
จริงค่ะ เป็นคำถามใหญ่ของชีวิตเลยนะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่พิเศษมากมาชิ้นหนึ่ง ไม่ใช่หนังสือเล่มหนาๆเลยนะครับ แต่เป็นบทกลอนสั้นๆ จากช่อง YouTube ชื่อ RuuLaa แจ้งเจริญ ซึ่งบทกลอนนี้เล่าเรื่องการตามหาคำตอบได้จับใจมาก เราเลยอยากจะใช้เรื่องนี้แหละครับ มาเจาะลึกกันเดินทางที่ว่านี้กัน
อืม
ตั้งแต่คำตอบแบบซื่อๆของเด็กคนหนึ่ง ไปจนถึงบทสรุปที่แบบลึกซึ้งเชิงปรัชญาเลย
ใช่เลยค่ะ ความพิเศษของมันอยู่ตรงนี้แหละ คือมันเล่าเรื่องการเดินทางของคนจริงๆอะเนอะ
ครับ
มันไม่ใช่ตำราปรัชญาแห้งๆ ที่บอกว่าเป้าหมายชีวิตคือข้อ หนึ่ง สอง สาม แต่เราจะได้เห็นภาพการลองผิดลองถูก การหลงทาง การตั้งคำถามกับตัวเอง ซึ่งแบบนี้มันทำให้เราเชื่อมโยงได้ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาจากคำถามของพ่อที่ถามลูกชายตัวเล็กๆ บทกลอนเขาเริ่มว่า เกิดมาทำไม พ่อถามไว้เมื่อวัยเด็ก
อืม
แล้วคำตอบของเด็กนี่สิครับ น่ารักมากเลยนะ เขาตอบว่า ตอนยังเล็ก ฉันตอบไป ให้พ่อขำ ลูกเกิดมาเพื่อเลี้ยงวัวให้ตัวดำ
โอ้ยน่ารักจัง
คือมันซื่อมาก บริสุทธิ์มากตามโลกที่เขาเห็นตอนนั้นเลยจริง ๆ
เป็นคำตอบที่จริงใจที่สุดเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะให้ได้เลยนะ แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่ความน่ารักของคำตอบ แต่มันคือพลังของคำถามนั้นมากกว่าค่ะ
ยังไงครับ
ก็อย่างที่บทกลอนบอกต่อว่า ฉันยังจำคำถามนี้ไม่มีลืม มันเหมือนกับการเอ่อฝังเมล็ดพันธุ์ทางความคิดเอาไว้ในใจตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ คำถามนี้มันเลยไม่ได้หายไปกับเสียงหัวเราะวันนั้น แต่มันกลายเป็นคำถามส่วนตัวที่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิต ซึ่งมันก็สะท้อนธรรมชาติลึกๆของมนุษย์เรานะครับ ที่ต้องการหาความหมายให้กับการมีอยู่ของตัวเอง จริงด้วยครับ มันเหมือนเป็นโจทย์ชีวิตที่ได้รับมาตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องเลย แล้วบทกลอนก็พาเราข้ามเวลามาสู่ช่วงที่เขาโตขึ้น แล้วก็เริ่มออกเดินทางตามหาคำตอบอย่างจริงจัง ซึ่งเส้นทางนี้เอ่อ ดูจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
ค่ะ
เขาเขียนว่า ฉันเดินทางหาคำตอบรอบโลกเบี้ยว เคยหลงเลี้ยวเดินหลงทางห่างมรรคผล
โห
ท่อนนี้ผมว่ามันจี้ใจดำดีนะไอความรู้สึกของการหลงทางเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุ้นเคยกันดีมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะหลงทางในเรื่องงาน ความสัมพันธ์
หรือเป้าหมายชีวิต คือมันคือการลองผิดลองถูกที่บางทีมันก็พาเราเป๋ไปไกลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และการหลงทางเนี่ยแหละที่มักจะนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ซึ่งบทกลอนก็ชี้ไปที่จุดนั้นได้คมคายมากในท่อนถัดมา ที่ว่าทวนคำถามตามคำตอบออกตัวตน
ออกตัวตน
ใช่ค่ะคำว่าออกตัวตนนี่แหละค่ะที่เป็นหัวใจเลย ซึ่งในแหล่งข้อมูลเขาก็อธิบายไว้ชัดเจนว่า หมายถึงการออกจากการยึดมั่นในตัวตน ตัวกูของกู
ออกไปหาคำตอบข้างนอก ท่องไปในรอบโลกเบี้ยว ตอนนี้เหมือนเขากลับลำเลย หันกล้องกลับมาส่องที่ข้างในตัวเองแทน
ถูกต้องค่ะ
การออกตัวตนนี่ฟังดูยิ่งใหญ่จังครับ มันเหมือนการเปิดสวิตช์ไฟเลยไหม หรือว่ามันเป็นแค่การเริ่มต้นของอีกบทหนึ่งที่ยังต้องใช้เวลาอีกนาน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ส่วนตัวมองว่ามันไม่ใช่การเปิดสวิตช์ที่ทุกอย่างจะสว่างวาบขึ้นมาทันทีนะแต่มันคือการค้นพบเข็มทิศที่ถูกต้องมากกว่า
ครับ อ๋อ
ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเดินสเปะสปะไปทั่ว
อืม
แต่พอตระหนักว่าคำตอบที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ที่การทำความเข้าใจและละวางความยึดติดในตัวกูของกู
อืม
นี่แหละค่ะ คือจุดที่การเดินทางภายนอกที่เคยหลงทาง มันเปลี่ยนเป็นการเดินทางภายในที่ลึกซึ้งขึ้น มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น
เหมือนกับว่า อ๋อ ที่ผ่านมาฉันหาผิดที่มาตลอด
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย
พอจะนึกภาพออกเลยครับ แล้วพอเขาเจอเข็มทิศที่ว่านี้แล้วเขาเริ่มเดินไปยังไงต่อครับ การเดินทางข้างในนี่มันหน้าตาเป็นแบบไหน
บทกลอนก็บอกไว้น่าสนใจนะคะ ว่าคำตอบมันไม่ได้ผุดขึ้นมาเอง แต่เกิดจากการสังเคราะห์หลาย ๆ อย่างรวมกัน
ครับ
เหมือนการเก็บวัตถุดิบจากที่ต่างๆ มาปรุงเป็นอาหารจานสุดท้ายของตัวเองเขาว่า เมื่อเติบใหญ่ได้คิดขบ ประสบการณ์พบอาจารย์อ่านหนังสือสื่อเทศสอน
อืม
มันแสดงให้เห็นว่าปัญญาได้ไม่ได้เกิดในสุญญากาศ แต่มาจากการผสมผสานกันระหว่างประสบการณ์ตรงที่เคยเจ็บเคยพลาดมา
การชี้แนะจากครูบาอาจารย์
ความรู้จากการอ่านแล้วก็หลักธรรมคำสอนต่างๆ ค่ะ
แสดงว่าทุกอย่างที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่หลงทางหรือตอนที่เจอเรื่องดีๆ มันไม่ได้เสียเปล่าเลย
ไม่เลยค่ะ
แต่กลายเป็นส่วนประกอบสำคัญของคำตอบในท้ายที่สุด
ถูกต้องค่ะ และคำสำคัญในท่อนถัดมาคือ ทุกคำสอนธรรมพุทธะประดับปัญญาคำว่าประดับปัญญานี่ชี้ให้เห็นเลยว่า มันไม่ใช่แค่การสะสมความรู้
ครับ
แต่มันคือกระบวนการบ่มเพาะที่ใช้เวลา ทุกอย่างที่เขาเจอมาถูกนำมาขบคิด ตกผลึกผ่านเครื่องมือที่เรียกว่าธรรมะ จนมันยกระดับความเข้าใจชีวิตของเขาไปเลย
ครับผม
ที่น่าทึ่งก็คือว่า แนวคิดเรื่องการเดินทางภายในเพื่อค้นหาความสงบจากการลดอัตตาแบบนี้ มันไม่ได้มีอยู่แค่ในปรัชญาตะวันออกนะคะ
หรือครับ มีแนวคิดอื่นที่คล้ายกันด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ที่ชัดเจนมากเลยคือปรัชญาของพวกสโตเอกในโลกตะวันตก
อ๋อ สโตอิก
ใช่ค่ะ พวกเขาก็เชื่อว่าความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการไล่ล่าหาความสุขจากสิ่งภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้แต่มันมาจากการฝึกฝนคุณธรรม
ครับ
และควบคุมจิตใจภายในของเราเอง การยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์
มันก็คือการออกตัวตนในเวอร์ชั่นตะวันตกเหมือนกันนะ
ใช่เลยค่ะ คือการลดความสำคัญของอัตตาที่อยากได้อยากมีลง แล้วหันมาโฟกัสที่การกระทำที่อยู่ในการควบคุมของเราแทน
น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าอยู่คนละมุมโลกแต่ก็เดินทางไปหาขุมทรัพย์เดียวกันในใจตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับผู้ประพันธ์บทกลอนนี้ ปลายทางของการเดินทางของเขาคืออะไรครับคำตอบสุดท้ายที่เขาค้นพบคืออะไร
ในที่สุดเขาก็เจอค่ะ ซึ่งเขาก็ให้เกียรติท่านพุทธทาสภิกขุว่าเป็นผู้มอบแสงสว่างนำทางไปสู่คำตอบนั้น พอมาถึงบทสรุปตรงนี้เอ่อรู้สึกว่าคำตอบมันเหมือนจะมีสองมิติที่ทำงานควบคู่กันอยู่ ไม่แน่ใจว่ามองแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณมองได้คมมาก มิติแรกบทกลอนสรุปไว้ว่า เกิดมามุ่งทำประโยชน์โชติขจร คือชัดเจนว่าเป้าหมายหนึ่งของชีวิต คือการทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ต่อสังคม
อืม
ให้คุณค่าของเรามันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลโลกใบนี้ นี่คือเป้าหมายที่จับต้องได้และเข้าใจง่าย
แต่สิ่งที่ลึกซึ้งกว่าคือมิติที่สองนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ เพราะมันไม่ได้จบแค่นั้น บทกลอนท่อนสุดท้ายที่เป็นบทสรุปของทุกอย่างบอกว่า การทำประโยชน์นั้นมีไว้ เพื่อถอดถอนความยึดถือ คือดับทุกข์เพื่อสุขเย็น
ท่อนนี้เอง
นี่คือจุดที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันเลย การกระทำเพื่อคนอื่น ซึ่งเป็นมิติภายนอก ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในตัวเอง
ค่ะ
แต่เป็นเครื่องมือชั้นดีในการขัดเกลาจิตใจ ซึ่งเป็นมิติภายใน เพื่อไปสู่เป้าหมายที่สูงกว่า คือการละวางความยึดติดในตัวตนนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
และนั่นแหละครับ คือหนทางไปสู่การดับทุกข์
เข้าใจประเด็นเรื่องการทำประโยชน์เพื่อลดอัตตานะคะ แต่ถ้ามองในมุมของคนทั่วไป ในทางปฏิบัติมันก็อาจจะยากเหมือนกัน
ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าแล้วเราจะได้อะไรตอบแทนล่ะ การทำอะไรเพื่อคนอื่นโดยไม่หวังผลเลย มันอาจจะฟังดูเป็นอุดมคติเกินไปหน่อย บุตรกลอนหรือแนวคิดนี้ได้พูดถึงความท้าทายตรงนี้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมาและดีมากครับ เพราะมันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่รู้สึกจริง ๆ
ค่ะ
ปรัชญานี้ไม่ได้บอกว่าความรู้สึกอยากได้นั้นผิดนะ แต่มันชี้ให้เห็นว่าผลตอบแทนที่แท้จริงมันไม่ใช่สิ่งของ หรือคำสรรเสริญจากภายนอก
แต่มันคือ
มันคือสภาวะภายในที่เปลี่ยนไปตั้งหาก เวลาที่เราทำอะไรเพื่อคนอื่นโดยไม่ยึดว่าฉันเป็นคนทำ ฉันเป็นคนดี เรากำลังฝึกออกตัวตนโดยตรงเลย
อ๋อ
ยิ่งเราให้โดยไม่หวังว่า ตัวกูจะได้อะไรกลับมามากเท่าไหร่ ความหนักอึ้งของอัตตา มันก็ยิ่งเบาลงเท่านั้น และผลตอบแทนที่ได้ก็คือ สภาวะที่เรียกว่า สุขเย็น นี่แหละครับ
คำว่าสุขเย็นนี่น่าสนใจมาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า มันต่างจากความสุขทั่วไปยังไง
ได้เลยครับ ความสุขทั่วไปที่เราคุ้นเคยกัน มันมักจะเป็นสุขร้อน
สุขร้อน
ครับ คือความสุขที่มาจากการได้เสพในสิ่งที่อยากได้ เช่น ได้กินของอร่อย ได้ของใหม่ ได้รับคำชม มันเป็นความสุขที่ตื่นเต้น วูบวาบ
ค่ะ
แต่มันก็มาพร้อมกับความร้อนรน เพราะเราจะกลัวว่ามันจะหายไป แล้วเราก็จะอยากได้มันอีกไม่รู้จบ
แต่สุขเย็นคือความสุขคนละประเภทเลยค่ะ มันคือภาวะของจิตใจที่สงบโปร่งเบาเป็นอิสระ
ถูกต้อง
เป็นความสุขที่เกิดจากการดับไฟแห่งความอยาก ความโกรธ ความหลงในใจได้แล้ว มันจึงไม่ร้อนรุ่ม ไม่ต้องวิ่งไล่ตาม
ครับผม มันเป็นความสุขที่ยั่งยืนและประณีตกว่ามาก ซึ่งนี่แหละคือเป้าหมายสูงสุดที่บทกลอนนี้นำเสนอ
ก็คือการใช้ชีวิตเพื่อทำประโยชน์ และขณะเดียวกันก็ใช้การทำประโยชน์นั้น เป็นเหมือนกระบวนการชำระล้างจิตใจตัวเอง ไปสู่ความสงบเย็นจากภายใน
ใช่เลยครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนการเดินทางทั้งหมดจากคำถามของพ่อในวัยเด็ก สู่การหลงทาง ค้นหา จนมาเจอคำตอบสุดท้าย มันคือกระบวนการเปลี่ยนมุมมองต่อคำว่าความสุข และเป้าหมายไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ
จากเดิมที่อาจจะมองหาจากข้างนอก
ก็กลับมาค้นพบว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงมันอยู่ข้างในนี่เอง
ถูกต้องครับ ถ้าให้สรุปการสนทนาของเราในวันนี้ มันคือการติดตามการเดินทางของคนคนหนึ่ง จากคำตอบแบบเด็กๆ ที่ว่าจะเกิดมาเลี้ยงวัว สู่ข้อสรุปทางปรัชญาที่ลึกซึ้งว่า ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้แก่โลก และใช้การกระทำนั้นเอง เป็นหนทางในการขัดเกลาตนเอง เพื่อละวางความยึดมั่นถือมั่น
และเข้าถึงความสงบสุขอันแท้จริงที่เรียกว่าสุขเย็น
ใช่เลยครับ
และอยากจะย้ำอีกครั้งว่าสิ่งที่ส่งคุณค่าที่สุดที่บทกลอนนี้มอบให้ อาจไม่ใช่แค่คำตอบสุดท้าย แต่คือการแสดงให้เห็นคุณค่าของกระบวนการทั้งหมดเลย
อืม ระหว่างทาง
ระหว่างทางที่มีการหลงทาง มีการเรียนรู้ มีการตกผลึก นั่นแหละคือชีวิตจริง มันทำให้คำตอบสุดท้ายมีความหมายที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู
ครับ
และกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกทุกอย่างก็คือการค้นพบความสำคัญของการออกตัวตน หรือการก้าวข้ามอัตตานั่นเองค่ะ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ บทกลอนนี้นำเสนอคำตอบที่งดงาม ซึ่งมีรากฐานมาจากพุทธปรัชญา และเราก็ได้เห็นแล้วว่าแก่นของมันก็ไปสอดคล้องกับปรัชญาสโตอิกของตะวันตกได้อย่างน่าทึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิต มีหัวใจอยู่ที่การเดินทางเข้าข้างใน และค้นหาเส้นทางของตัวเองแล้ว
อืม
การเดินทางที่ว่านี้ตั้งแต่คำถามในวัยเด็ก ไปสู่ความเข้าใจในวัยผู้ใหญ่ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรสำหรับคนที่มีพื้นฐานความเชื่อ หรือปรัชญาชีวิตที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง
หมายถึงมุมมองอื่นที่ไม่ใช่พุทธหรือสโตอิก
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านมุมมองของวิทยาศาสตร์ ศิลปะหรือความเชื่ออื่น ๆ และท้ายที่สุดแล้ว แก่นแท้ของการแสวงหาความหมายนี้ มีอะไรอีกบ้างที่อาจเป็นสากลสำหรับมนุษย์เราทุกคน ไม่ว่าจะเดินอยู่บนเส้นทางสายไหนก็ตาม